สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบงค์นะครับ วันนี้แบงค์จะพาทุกคนไป คาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่ที่จัดโปรเจกต์วันเกิดให้กับพี่นาหรือว่าคาริน่าของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในคาเฟ่กันนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงตามไปดูกัน เย้ Let's go ไปกันเถอะทุกคน นี่เราพกพี่นามาด้วยครับ
ขอขอยาก ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันมาถึงแล้วนะพี่นา
ว้าว
ให้กัด
ใส่กระเป๋าไปเลยแล้วกัน
ให้กัดทีนึงแล้วก็จบแหละมา
และเราก็ถึงคาเฟ่ของพี่นาแล้วไปกันเถอะครับ ไปทุกคน เย้ ลืมกด 귀엽다.
อืม
ว้าว และนี่ก็คือมื้อแรกของของวันของเรานะครับ เราก็
เริ่มจาก
เขาเรียกว่าอะไรจาจังยอน ไม่ใช่ป้าว่าจุก ใช่ป่าว่าแบบว่าแน่น ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ อืมไหม ชื่อเพลงอันนี้เลยใช่ปะอันนี้น่าเต้น อือหืออือหือ
อืมอืม
อื ม
แล้วทำไมมันอร่อย มันมีกลิ่นกระทะ
อืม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 
ด้วยอืม กลิ่น smoke อะอร่อยมาก
เหมือนผัดซีอิ๊ว
เอ้ย อร่อย
เหมือนทุกๆวงอ่ะ พอแบบพอดันศิลปินไปจนสุดแล้วอ่ะ
อืม
เขาจะปล่อยว่าไชเท้ารอ
อันนี้ก็ ไชเท้าดอง กินแก้เลี่ยนได้
รังเกียจรังเกียจมากเลย
อืม
<laughs> อะไรไหมเหมือนคิดว่าเขาน่าจะปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
อืมแล้วก็ไม่ได้ส่วนมากอาหารที่แบบเป็นไม่ใช่อาหารบ้านเราอ่ะเขาชอบทำแบบว่าเข้มแบบเข้มจัดเผ็ดจัดอะไรเงี้ยคือทำแบบรสไม่กลางอ่ะแต่อันเนี้ย
อัน อืม
กินได้อ่อนๆกินได้เลย
กินได้
อืม
อร่อยจริง บอกเลยวันนี้ถูกปากมาก
잘 먹겠습니다อืม
ๆ และนี่ก็คือชื่อร้านที่เรามากินกันนะครับ อร่อยมากเอาจริง แนะนำเลยนะถ้าใครมา ชื่อร้านว่า
จาคึมส่ง
จากึมสอง
금성
เช
ไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปร้านขนมปังนะคะที่ชื่อร้าน
นี่ไง ที่อยู่ข้างหน้าเราเลย
มิ
알잖아 내가 널 좋아하는 걸
เอ้ย
나 궁금해
อันนี้ของเราอ่ะอุ้ยฟันอยู่ในกล้องแล้วไม่ยานะ
ไม่ยะ
เราโอ้โหเปิดเราไม่ยะหยาบ้าบาหรอก
เขานุ่มมารอด เพราะว่าเรา
ค่ะที่เขาขนมปังเปียกอะมันนะคะ
อืม มันมีความเค็มด้วย
เอาเนยน่าจะเป็นเนย
ใช่
เฮ้ยเรายังไม่ตายเลย
แล้วอันนี้ได้ไหม
ทำไมมันเยอะวะมันถึงเลยมันทั้งซีฟู้ดทั้งอะไรก็ไม่
เยอะเยอะสิ นี่เบื้องหลัง
เอออันยองฮาเซโยเหรอเออถ่ายวิดีโออุ้มเธอก่อนหอมมาก
ว่า
ปึ้ง
อันยา
บายบาย
บายบาย
อันยองไม่ผมเดี๋ยวมุมไม่ได้เลย
โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย อันยอง สวัสดีครับ